สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มปรึกษารุ่นพี่ให้พาไปทำธุระแต่ให้ออกค่าใช้จ่ายค่าน้ำมันเองลั่นสมควรไหมเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคมที่ผ่านมาสมาชิกพันทิปรายหนึ่งได้ตั้งกระทู้ปรึกษาปัญหาชีวิตว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งชอบให้เขาพาไปทำธุระซึ่งธุระดังกล่าวเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรแถมยังต้องออกค่าใช้จ่ายจ่ายค่าเดินทางให้อีกโดยรุ่นพี่คนนี้ค่อนข้างสนิทกันพอสมควรเขาไม่มีรถยนต์ส่วนตัวแต่รุ่นพี่มีรถยนต์เขาจึงบอกรุ่นพี่ว่าถ้าจะให้ไปทำธุระเป็นเพื่อนช่วยขับรถมารับเขาหน่อยซึ่งรุ่นพี่ตอบมาว่าถ้าให้ไปรับก็เติมน้ำมันให้หน่อยพร้อมอ้างเหตุผลว่าบ้านเขาอยู่ไกลต้องขับรถย้อนไปมาเปลืองน้ำมันหลังจากได้ยินเหตุผลข้างต้นเขารู้สึกว่ามันค่อนข้างย้อนแย้งมันไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องมาเสียเงินเติมน้ำมันเสียหน่อยเขาจึงตอบรุ่นพี่ไปว่าเขาไม่มีเงินเติมให้หรอกรุ่นพี่จึงแก้ปัญหาด้วยการบอกให้เขานั่งรถไปหาหากเขาทำเช่นนี้เขาต้องเสียค่ารถไปกลับเองทั้งๆที่มันไม่ใช่เรื่องที่เขาต้องมาเสียเงินพารุ่นพี่คนนี้ไปทำธุระทีไรใช้จ่ายมากกว่าห้าร้อยบาทตลอดทำให้เขาเริ่มไม่อยากไปไหนมาไหนกับรุ่นพี่แล้วเขาควรทำอย่างไรดีด้านความคิดเห็นชาวเน็ตแนะนำว่าเจ้าของกระทู้ไม่ได้ผิดอะไรเลยครั้งหน้าควรปฏิเสธรุ่นพี่แต่หากรุ่นพี่ยังคงตื้อแนะให้เจ้าของกระทู้เรียกเก็บเงินเพราะรุ่นพี่ยังกล้าเรียกค่าใช้จ่ายในสิ่งที่ไม่ควรเรียกเลยหากจะเรียกบ้างก็คงไม่ผิดและการเรียกเก็บเงินคงจะทำให้รุ่นพี่ตระหนักอะไรได้บ้างขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ